มัยใหม่พัชรีชัยเลิศได้มาพ่อนาเจตาหาพี่หาน้องพี่น้องกรุงเทพมหานครให้กระยับเฝ้าตีตีกระยับเฝ้าย่องยับเฝ้าเปรียบเทียบเสวงไงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอิ้นว่าหมอลำสิ่งหมอลำสิ่งรวมสมัยเอกจังไหนจังไปถึงใจถึงพี่ถึงใจน้องสีดีสีดังไปก็ได้คันขาดพี่น้องแฟนเพลงซอยเชียร์ซอยสนับสนุนขอเสียงคนกรุงเทพมหานครแน่ โอ้ยมีแต่พูดตาหักตาเพียงมือนี่ไม่กำลังแรงเชียร์แรงใจออกมายืนเยี่ยงหน้าไส้ไล่นี่รายงานตนรายงานโตฝากซื้อฝากเสียงน้ำพีน้ำนองสะก่อนเริ่มต้นจากผู้รอหัวแถวทั้งสายเบอร์
ผู้บอลำซิ่งจากจังหวัดอำนาจเจริญครับตรงสุรชัยสวัสดีพี่น้องกทมครับ
พี่น้องอำนาจนี่บอกขอเสียงพี่น้องอำนาจเนี่ย
หลายอยู่เนี่ย
พี่น้องเจ้า
น้องนนท์ปิยวันสมสุขผู้สาวอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีพี่น้อง
อุบลอุบล
โอ้อุบลหลาย
อยู่เด้อ สั่งมาสั่งหมูย่อมาขาย
สิบนิ้วน้อยๆของกระผมครับผู้เบาล่ำสิ่งจากจังหวัดอุดรธานีอำนวยโรจนะสวัสดีครับ
อุดรกับบ่แพ้อุบลคือกัน
อุดรอุดร
เนี่ย
ผู้ลังคนยำเขาก็ได้ห้อง อุดรรายงานตัวสี่สิบบาทค่ะเกทับเด้อบันเด้อ แสดงพิรัญญาค่ะสาวมารับจากเมืองศรีสะเกษศรีสะเกษช่วงสี ศรีสะเกษก็เด้งมาต้องเกงใจกันนะ ใส่เกทับเกทับเนี่ย
เกทับ
แต่อยากสี
เนี่ยศรีสะเกษ ป้า ไม่ใช่อังกอร์มากผมแค่ศรีสะเกษพี่จะพูดด้วยแต่ว่าเมื่อกี้
ศรีสะเกษคือลำซ้ำกว่ามูแท้เลยนี่
เอาของแบบราคาดีเนาะแม่เนาะ หนูคนล่าสีค่ะพี่จะเล่าอ่อยต่อย เราได้คำเดียวส่งแกได้
ก็ได้เยอะแม่เขมรน่ะ
เออ
จุกระ
ร้องสรันเนียงได้โอ้โห
จึงเราไม่เอามามาอดเรื่องกับเรื่องนี้นะ
ดังเพลงกันไม่ได้บอกร้องเองขึ้นมาในกระมวลเลยเอ้ย
พี่น้องพ่อกัน
บอกว่าเป็นบอกว่าเป็นไม่ว่าเป็นบอกเป็นคนเขมร บอกเป็นเขมรอีนี่
จะเป็นคนไทย
เป็นเป็นคนลาวบอกเป็นเขมรแต่ว่าอันเอได้อยู่
เออ เอาหนึ่งเดียวผู้บ่าวรอๆผู้สุดท้ายผู้เท่านั้นดิ
ออดเที่ยวละลา
นี่
ว่าสิลงไปแล้วจะขึ้นมาใหม่อยู่
คนอยากมาตีกูเว้ย
น้องแซงเลิศใช้เช่เลิศกับสวัสดีพี่น้องครับ
เอ้ามาจากบ้านไหนเนี่ยเพื่อนเนี่ย
อำนาจเจริญครับผม
อ้าวอำนาจเจริญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำสองอำนาจน้ำสอง
อำนาจเจริญมูเจ้าอยู่น้ำกันมูเจ้าเป็นพี่น้องกันเตี่ย
บ่แม่น
มูเจ้าก็บ่มาน้ำกันสนิ
ข่อยบ่กล้าขึ้นรถน้ำมันเลย
เอากะขึ้นรถน้ำนองแล้วเป็นอย่างไร
มันสิตีข่อยเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งมันเนี่ยเดี๋ยว มันจะเอาการแน่ที่นี่ผมนั่น
เนี่ย
เออ
ร้อยเอ็ดสารคามขอเสียง
ไม่มีบ้านส่งเสียง
กับพันอยู่ของเศร้าเนาะ
ขอนแก่นชัยภูมิ มุกดาหารนครพนม โคราชบ้านใจกัน
โคราชจะได้ไปออกศรีสะเกษจังสัน
หนองคายหนองคายหนองคายบึงกาฬค่ะมีมีมี
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
สุรินทร์สุรินทร์
อันเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สูเสียวให้มันฮอดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพ้นที
เออว่าสิว่าจังสันอยู่แต่ว่าไรบ่คม หนองคายนี่เห็นว่าพี่น้องหนองคาย
โอ้
จ้า
เออ
โอ้ย
ลูกหลานหลวงพ่อพระไสยตัวเนี่ย
เมียน
เออ
ว่าธรรมดาทักทายพีทักทายน้องขอจังสีเพิ่นบ่ค่อยห้องปานไหนตัว
บ่ค่อยห้องปาน
เออ
ต้องขอแบบนี้
ใด
เอา
ลองเบิ่งครับ
ขอเสียงคนโสดหน่อย
นี่
โอ้คือหลายแท้
ชมรมสาวผัวเผลอ
พูดสองพูดสองไอ
ชมรมคนมากผัวเขา ขอเสียงผู้สาวเทา ขอเสียงผู้สาวซ้ำหน่อย
ขอเสียงกะลีน้อย
โอ้มันมันมีแม่เนาะ
แซก
โอ้ย
คือว่าเป็น
ไอ้ขออีหยังเพิ่นก็ห้องลาก็จะขอเป็นคือกันตัว
โอ้ยมึงจะไปขอเสียงกะหรี่จังไหนเดี๋ยวนี้
เออบอกมันเนี่ยมันบ่หูจักอย่างได้นั่น
กรุงเทพมหานครบ้านเฮามันบ่มีกะหรี่ดอกสมมติว่าใหญ่เสียดำเสียแดงเราห้องปุ๊บหมูแล้วก็หูแต่ว่าเราเป็นกะหรี่แม่สู
เออ
เออ
แต่ปานนั้นก็หลงห้องอยู่
บ่มีกะหรี่กรุงเทพบ่มีกะหรี่
บ่มีบ่มีบ่มี
มีแต่แม่เรามันนั่งอยู่เนี่ย
โอ้ยมันต่างกันหม่องใดน้อ
โอ้ย
เจ้าเจ้าเล่นล่องใจเจ้าเบิ้งมันที่เย็นจังน้ำมือที่หอนจังไฟขอบคุณนะครับผมกำลังกำลังแรงใจแรงใจขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกบาททุกสตางค์นะครับที่บอกไปขอบคุณทีมงานบ้านเอบีด้วยขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจแรงใจช่วงนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผมฟังผลงานเพลงมวลมวลนะครับผมมอบหน้าที่นี้สำหรับน้องโต